วันนี้อยู่ร้านช่างเตี้ยครับ มาเปลี่ยนปีกออก ตัวนี้มันยังไม่หักนะ ตัวนี้หักแล้วครับ ตัดน็อตออกเลยครับ เคาะออกเลยเลยพี่ โอ้ย บ่ได้เว้ย เคาะน็อตออกก่อน มีการเชื่อมอะ เชื่อมติดเลยอะ ปีกของเราก็เอา 200 มาใส่ครับ ตัวอย่างบักเอฟเลยอะ ทีนี้ไม่หักแน่นอน 100% เอาไอ้เนี่ย สกัดตอกตรงเนี้ย แล้วให้มันงัดขึ้นได้ไหม อ๋อ ไฟเลาะเลยบ่ เปลี่ยนฟันด้วยครับ ใช่ เปลี่ยนฟันด้วย เอ๊ะ ฟันออกง่าย ไม่ยากหรอก ตัวนี้แหละ สลักนิดเดียว อันนี้มันปีกเทียมเนาะ ปีกปลอมครับ มันหัก ไม่หลุดบ่
โอ้ น่ะ นั่นละ
ถือว่าไง
ข้างนอกใช่ไหม เออ
เอาน็อตใส่ก่อนหนึ่งตัว น็อตใส่ก่อน
ไหนน็อต น็อตใหม่มา
นั่น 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 น็อตใส่ก่อน
โอ้ ร้อน
น็อตใหม่ไม่มีอ่ะ
เอ้า ก็ได้ว่ามีน็อตใหม่
มีอยู่แต่อยู่
เอาไว้ทำไม
ว่าเอาตัวไหนตัวหนึ่ง ไอ้ตัว
เอาหมุนหา
เออ ประมาณนี้แหละ
เอาตัวไหน
เดี๋ยว เดี๋ยว หาหน้ามิมมาก่อน
ต้องถามหัวหน้า
เอาขึ้นเลย เออ อันนี้ต้องเจาะบุ้งกีแล้วแหละ
นี่
เออดูนั่นแหละใส่เลย เออ
ร้อยมาด้วย
โอ้ยพอดีเลยดินี่ เออโอเค
ประมาณนี้
ยาววะพอดีแหละ
นี่แหละ
นี่แหละนี่แหละ
หักดูไร
เออ ต้องเจอของใหญ่
ข้างเอานี่ออกด้วยเลย
เออตัดออกเลย
เวลาได้ใช้ปัดข้างจริงมัน เป็นรอยอ่ะมันไม่สวย ดอกสวานมาเบิ้งไอ้ตัวใหญ่สุดอ่ะสีดำอ่ะ มาทาบมึง
ไม่หมุนตัวนี้ให้มันแน่นก่อน
เดี๋ยว
หนึ่งตัว
น่าจะได้นะ ดอกสีดำใหญ่สุดอ่ะ
อันนี้ไม่ตรงรุ่นต่อไปเราซื้อมาก็ตรงรุ่นพอดี
เจาะอะไร
เล็กเกิน
ได้อันนั้นแหละ
โอ้พอดีเลย
พอดี แต่มันจะเจาะเข้าไหมล่ะ
น่าจะได้นะเนาะ
ได้
วัดเวอร์เนียวัดเวอร์เนียตรงนั้นน่ะพอดีเลย
น่าจะได้นะเว้ย ได้แหละเอา
เอาหมุนตัวนี้ให้แน่นเลย
งั้นก็ไปเอาสเปรย์ซิงเอาสเปรย์มา
ไปฉีดทางนี้เลย
ฉีดอันนี้เลยเจาะอันนี้เอา โอ้จะ คลอย ไม่เอา
ขนาดนี้พอดีป่ะ ขนาดแล้วป่ะ
ไหน ไหนเตี้ยลง
นี่เลย
นี่แหละ
อันนี้ไม่มีหักแน่นอน
นี่ฮะ
สรุปแล้วเราจะเจาะปีกครับ ไม่เจาะปุงกี
โอเค ลองดูตัวหนึ่งก่อน
ทำไม่ได้ก็นี่แล้วเจาะเมื่อกี้นี่
อู้หายห้างหลายตัวเลยเนาะ
โอเค
คนละรุ่นเลยเหรอ
คนละรุ่น อันนี้มัน200ฮะ
อ๋อมันเดินได้อยู่เอา เล่นตัวได้นิดหน่อย
ได้เวลาเปลี่ยนฟัน
พี่เปิดร้านใหม่เหรอ
เปิดร้านใหม่
เปิดร้านใหม่
เปิดร้าน
ไม่เอาดินออกก่อนเลย
รถจนเปิดอู่แล้วนะ มาอุดหนุนได้ครับ
เฮ้ยขอช่างเตี้ยไปเลยได้ไหมเนี่ย
แขนด้วยถือนั่นด้วย เท่าไหร่ป๋า
2,500
ฟันนี่นะ
ใส่ลองใส่ดิ
ฟันปีศาจ
ไม่ใช่ฟันแหลม ฟันปากฉลาม
โอ้ยอ๋ออีปอเอ้ยแหลมเดี๋ยวมา
โอ้สุดยอดความแหลมเลย
ไม่จบเดี๋ยวผมจบนะ
เฮ้ยเอาตัวหนังสือขึ้นอันนั้นพิษ
อ๋อต้อง นี่บ่
บ่ได้มื่นตาจังหน่อยแล้วเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยเขาก็ใส่อันพุ่นอีกว่ะ เอาไว้เจาะหินนี่
บ่เว้นนี่สิเลยบ่
เออเว้นแล้วเนาะมันยังเจาะเขาดีเนาะ
มีหิน
หรือใส่แค่นี้
ให้จออยู่บ่ มีหินให้จออยู่บ่
เออเอาใส่แค่นี้มั้งล่ะ
ใส่จังซี่ไหมแซม
ฮะ
ใส่แบบนี้ไหม
เออนี่แหละ ใส่เดียว
โอ้ย ตีมาอีก
เอ๊ะใส่อย่างเงี้ย
เอาใส่กลาง
เฮ้ยอันนั้นค้อนเราหรือค้อนเขาวะ
ก่อนเขาบ้าง เออใส่แบบนี้ก็เท่นะครับทุกคน
มันจะเป็นอย่างนี้นะแซมเนาะ
เวลาใครมาหาก็ยกมือเลย ใครมาหาก็ยกมือเลย
มันว่าถ้าดินอ่อนขุดไม่เข้าป่ะ
มันจะ
ดินแข็ง
โอ้มันจะจมมิดพูดแล้ว
มันลอกนายาก
ลอกนายากใช่ไหมแบบเนี้ย
เรียงฟันไม่ได้
อ๋อ อันนี้เอาไว้ลอกนางั้นถ้าลอกนาก็ต้องมาเปลี่ยนออก
ใช่ เนี่ยมันเรียงฟันไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวค้อนใหญ่มา
มันจะออกหมดแล้วเหรอ
ค้อนใหญ่ค้อนใหญ่
ไหน
นะหลุดเลย
มาแล้วทำไมมันร้อนจัง
เออ ไอ้แซมหาอะไรไม่เคยเห็นเนาะ
หาไม่เคยเจออะไรเลย
ครับ
7 วันอันตรายอะไรมาแซะ
ไม่ต้องใส่เลยใส่เลย
ใส่เลยพี่พอดีเลย
เพราะว่า เออ
ตีดนี่
ติดไหม
ตีดเอง
บอก
เนี่ยไอ้ที่แซะอยู่ข้างๆเห็นไหม ข้างมังกี้อะ
อันนี้เจาะปีกไม่สำเร็จครับ
แซมใส่น็อตเอาแซม ใส่น็อต
หมุนให้มันแน่นจักหน่อยก็พ่นสีแล้วก็เอาออก
เนี่ย
ผมสิ
โอ้นี่แหละพอดีเลย
เอาลงอีก ไม่หรอ
เออเอาพ่นเลย อันนี้เจาะปุ้งกีแล้วแหละ
ทำไมสเปรย์อ่ะพี่ใช้ไฟมันก็
นี่แหละใส่ปีกใหม่เลย
โคตรปีกเลยนี่
<laughs> โคตรปีก
ตรงรุ่นครับ
หมดพอโคตรแม่ปีกครับ
ผู้ทำนี่ติดเหลืองนะ
เอาบ่
ไปก่อน
กินเลย อู้ แม่บอกยางเงี้ยวอ่ะอีพอเลย
มันบ่จกตาเจ้าของบ่
นี่
ไม่นั่นนิดนึงไม่ได้ไม่ได้ไปละไปละไปละ พูดกันไป
อันนี้เจาะก่อนครับแล้วค่อยเป่าให้ทะลุ
หน้าบอสมันจะเป็น
ตัวนั้น
ดีครับ
เติมเลย
แล้วมันเชื่อมสวิตช์ได้ดี
เรียบร้อย
ได้ครับช่างที่มือครับ
โอ้
รถผมเลยครับ
เนี่ยแต่เกียร์
สุดท้ายต้องเจาะเอาครับ ปีกฝั่งนู้นเสร็จแล้ว อ่ะ ฟันใส่เสร็จแล้ว ปีกก็เหลือสุดท้ายก็จบ
แม่นถึงแล้ว
ไม่เอาตัวแมวมันทั้งทึ่ง
แม่น
ตอนเดียวเหรอ
อันนี้เพิ่มน้ำหนักขึ้นอีก10 กิโล อันนี้ก็สมบูรณ์แบบแล้วครับ
เลยละอีกอันหนึ่ง เราเอาไปเทียบนั้นเอามายังวะ
เรียบร้อย
ไหนครับ